ในมหาลัยหนูอะมีคนที่เรียนรัฐศาสตร์แค่สองคนที่เป็นคนไทยค่ะก็คือหนูตอนนั้นหนูอยู่ปีหนึ่งแล้วก็มีรุ่นพี่ปีสาม ซึ่งแบบพี่เขาก็แบบภาษาจีนเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วแต่ตอนนั้นภาษาจีนหนูอาจจะแบบยังไม่ได้ดีเท่าตอนนี้ขนาดนั้น
อือฮึ
แล้วทีนี้พอหนูไปเรียนนะคะมันแบบหนูเรียนหนักมากหนูเรียนแปดโมงเช้า ทั้งห้าวันเลยค่ะจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็มีสามวันที่เลิกสองทุ่ม แล้วทีนี้พอเราเรียนคือหนูไม่ได้แบบ คะแนนไม่ได้แย่มากแต่ว่าคือหนูเรียนแบบเครียดมากค่ะด้วยความที่แบบมันเป็นศัพท์เฉพาะคือหนูได้ เอ เอส เค หกแล้วก็จริงแต่พอไปเรียนขนาดนี้อ่ะเรายังรู้สึกแบบภาษาจีนมันยากอยู่เลย เพราะว่ามันมีศัพท์แบบการเมืองศัพท์ที่เป็นกฎหมายเพิ่มเข้ามาซึ่งใน เอ เอส เค มันไม่ได้เน้นทางนี้อะค่ะมันไม่ได้แบบเน้นศัพท์กฎหมายศัพท์อะไรแบบนี้หนูก็เลยคิดว่าแบบ หรือว่าเราไปเรียนภาษาจีนให้แน่นๆก่อนดีแล้วถ้าเราอยากเรียนอะไรแบบนี้ปอโทเราก็ค่อยไปเรียนใหม่ก็ได้
อืม
เพราะว่าก่อนตอนก่อนหนูไปเรียนนะคะหนูต้องมานั่งอ่านหนังสือก่อนที่จะไปเรียนด้วยเพราะว่าไม่งั้นหนูไปฟังไม่ทัน เพราะเพราะว่าเด็กทั้งห้องอะค่ะเป็นคนจีนประมาณเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
คือครูเขาก็เลยจะพูดเหมือนแบบคุยกับคนจีนเนี่ยค่ะหนูก็เลยแบบ หนูต้องนั่งแปลไปก่อนนะคะแบบสมมติครูวันนี้ครูจะอ่านประมาณสิบห้าหน้าหนูก็ต้องแปลไปก่อนสิบห้าหน้าว่าแบบเราต้องเข้าใจตอนครูพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามรายการ The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook The Study Time The State Time และที่ YouTube The State Time อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ